ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บัดนี้ก็สิได้มาเบิงอยู่ต้นไม้ต้นที่เพิ่นถือกมาหลายๆล้านที่เพิ่นได้สร้างได้สร้างโบสถ์จนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาส่องเบิงอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ว่าตัวเลขสิเห็นเป็นตัวใด เดี๋ยวไปส่องเบิงนำกันค่ะ
ยังตัวเก่าบ่พวกเก่าบ่
เบิ่งห้อยเพิ่นถากจนว่าอ้อมพี่น้องเอ้ย แล้วอันนี้เป็นที่พักของปู่เนาะปู่ดำแม่นบ่จ้าค่ะ ปู่ดำให้โชคให้ลาภให้คุ้มสมบัติจนว่าเพิ่นสร้างโบสถ์หลังนั้นแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งซอยกันพุ่นน่ะ สร้างโบสถ์แล้วสิบกว่าล้านค่ะ โบสถ์ที่เพิ่นสร้าง
มาต่างบ้านเพิ่นพุ่นล่ะพี่น้องบังตาลูกติปูอันนี้หกห้า
อ่ะ
อืม
อันนี้เลขหกอันนี้เลขห้า
นั่น
นั่น
เลขหกเลขห้า ตาดี
งามกระดอนเนาะ
เอาใส่ใส่อยู่หม่องใดเบิ่งน้ำเนี่ย
เทวดาประจำตนเพิ่นเนาะ
อืมเอา
สาธุเด้ อปูเอ้ย
เปิดหูเปิดตาเจ้ตู
เด้อ
ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่ดำเด้อสาธุสาธุ
เด้อพี่น้อง สิได้โชคลาภนำ
หลานมาเทียเดียวเออดันสากมากอะให้เห็นงามๆครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก เก็บตูมาครั้งแรก
หกห้า
หกห้า
เลขหกเลขห้า
จัดได้จัด
เอาชัดเลยบ่ค่ะ
จ้าชัดเลยบางนี้แปดอันนี้หนึ่งอันนี้แปดอันนี้หนึ่งบางนี้หกห้า
จวดจ้าดได้เลยพี่น้องบ้านนี้ มาเบิ่งยามใดเจตูมาที่หลังบ่ได้บอกแล้วว่า
เห็นตัวใด
เลขหกห้านี่เป็นเป็นเห็นมาแต่ที่แล้วเรามาเรายังมาเห็นคือเก่าอยู่
แม่นบ่
เห็นคือกัน
เป็นหกห้า
เห็นคือกันหมดทุกคนเลย
คันเพิ่นให้เพิ่นบ่นั่นหรอกเพิ่
เลขหกเลขห้า
มันบ่เปลี่ยนเนาะ
นบ่ลบ บ่เปลี่ยน
จ้า
บ่ลบ
อันนี้คือบ่เปลี่ยนเด้อค่ะหกห้า
ไปเบิ่งอยู่แต่ละจุดก็ไปเห็นหกหาคือเก่า
ผู้ใดเลขห้า
งามอยู่เลขห้าเนาะ
งามเด่นขนาด
แต่ว่าอันอันอันนี้เลขแปดเลขหนึ่งนี่ก็งามนี่อันนี้เลขแปดนี่เลขหนึ่งนี่ก็งามอันนี้อันนี้ชัดก็หกห้าอีก
ค่ะ
แต่ว่าอันเดี๋ยวถ่ายรูป
โอเลขแปดเลขหนึ่งเจตูบอกว่าเห็นชัดกว่าหกห้าอีกว่าซั่น
ชัดก็เลขหกห้า เพิ่นสิบังตาบังตาบ่เนี่ย
เพิ่นบ่บังดอกเพิ่นยังอยาก้
เด้อปู่เด ออยากเฮ็ดอยากสร้างกับโปรดภัยลูกหลานเด้อปู่เด้อคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ได้
โปรดภัยลูกหลาน
ลูกหลานเห็นเด้อปู่เด้อโอ้ยหกห้าละพี่น้องเอ้ยนี่แปดนี่หนึ่งอันทางที่นี่เป็นหกห้าแมนอยู่ดอก งามหลาย เลขแปดเลขหนึ่งนี่งาม เลขหกหาอยู่ข้างล่าง มันสิมาล่างบ่หกหา
จักแล้ว
หืมบ่
บ่
มาลาง
รู้แล้ว
มันสิมาล่างบ่
มาบนกับมาล
มามาหยังก็มาโลด
ลด
ขอให้มา
จังบ่คืออยู่ข้างล่าง
อืม
ค่ะ
หกห้าค่ะ
เอาขอให้มาเด้อขอให้มาตัวใด
ขอ
อยู่ล่างอยู่บนก็ดีหมด
ขอให้มาโผดผายลูกหลานเด้อปู่ ลูกหลานมาเที่ยที่สามแล้วนี่
นี่ล่ะปูแล้วจัดหนักจัดเต็ม
จ้า ปู่เพิ่นบอกบ่ต้องกลับว่าซั่น
งานบ่เจ้าครับปู
เนี่ย
ปูเพิ่นจัดหนักจัดเต็มแล้วเนี่ย
ปู่ว่าบ่ต้องกลับหกห้ากับหกสี่นี่
นิมิตฝันก็ดีพร้อมขนของมาเต็มวัดติปู
ไปรถโโอ้ยคนเขาเอาคนใส่รถคนเนาะมาให้เนาะ รถหกล้อรถสี่ล้อคนเนาะมาให้
ขนมาส่งถึงกุดเลยแบบ
นั่น ทั้งหกล้อสี่ล้อหกล้อสี่ล้อก็หกสี่สี่หกกันแล้ว
ยังคือเก่ามัน
นี่ละปู
ห้าหก
อันเมื่อรูปที่แรกเนาะ
เอาปูก็เห็นหาหกบ่
เมื่อนั้นมาลูบที่แรก
เอาก็ยังว่าพักกันเห็นห้าหกน่ะ
เอาบ่
บ่ได้เว้าให้ฟังซื่อๆเด้อว่าเจ๊ตู่สิเห็นตัวใด
ยังคือเก่า
และ บ่
นี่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 
จ้ะ
ยังเห็นคือเก่า
เอาปูให้ปูสิปูเฮ็ดสิ
ยังเห็นอยู่คือ
เออจับ
อยู่หม้องไหน
อืม
อืม เอาเบิ่งดูเก
เห็นหมองเดียวกันบ่
เอาเจ้าเห็นตัวใดเจ๊ตู่เจ้าบายเบิ่ง
เอาโทรศัพท์ปูหมุน
มาสุดก่อนมาสองสามเที่ยวก็
นี่แม่นบ่
แต่ว่าบ่เว้าให้เราฟัง
อืม
นี่
บ่
นี่เด็กของย่องอยู่นี่
โอ้
เราบ่รู้เด้
งามงาม
จวดจาดฟาดบึ้
อืม
ตัวตัวหาอยู่ใน
มไปเลยเด้อค่ะเด้อหกห้าหัน
อ่าจวดจาดเลย
อันนี้งามกว่า
เอฟ ซีเด้อค่ะ
หกห้า
อยู่หัน
เด้อ
อืม
อยู่นี่เป็นอันคล้ายๆอันคล้ายๆเลขอันเลขไทยไหมขอดบับหลวด
ค่ะ
นี่นี่เลขหกอยู่ทั้งเทิง
จัดได้จัด
จัดได้จัด
เลขหกอยู่ข้างบน
จัดได้จัดเลยพี่น้อง
เลขหกแล้วก็เลขห้า แต่ว่าคือมีอันอันอันมีเลขศูนย์อยู่ข้างใต้เลขห้านำฮะ
สี่เก้าสองตัวนั้น
นั่น
ตัวนี้สี่นะ
ผม
เออ
ตัวนี้สี่ตัวนี้เก้าตัวนี้สอง
ตาบ่คือกัน
เอาต่างคน
ตาแต่ละคนบ่
เอาเอา
ต่างเห็น
คือกันเออเอา
ต่างคนต่างเห็นโชคไผบุญมัน
ถัดมานี่เป็นเลขศูนย์เนี่ย
เออเออมองเลขศูนย์นี่เจ้าเห็นคือข่อยอยู่แต่ว่าข่อยเห็นเป็นหกเป็นห้าเป็นศูนย์เดี๋ยวนี้
เด้อ
ทั้งนี้แต่ว่าหกห้านั่นยังยังคือเก่าแต่ว่าไต่
อืมแม่นความเจตูเป็นศูนย์
ไต่ลงมานี่เป็นศูนย์นี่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 ตัวนี้เป็นศูนย์
ค่ะ แม่นจ้ะ
ศูนย์มองกล้องอยู่ผู้เดียวบ่
ศูนย์มองกล้องอยู่ผู้เดียวแต่ว่าหกห้านั่นเรียงกัน
อืม
งาม
งาม
หกห้าศูนย์ติ
หกห้าศูนย์นะว่าศูนย์มาอยู่ข้างล่าง
หกห้าศูนย์
อันที่หกห้าศูนย์อยู่ต่ำๆ
แล้วเพิ่นเพิ่นอั่นขอเที่ยเดียวนี่เพิ่นให้ เพิ่นให้แล้วบ่มีลบเนาะ
บ่บ่ลบบ่ลบ
จ้า
อืม
จนเลขออก จนเลขออกแล้ว
มาเบิ่งมื้อใดก็เห็นอยู่คือเก่าตัวเก่า
เนี่ย มาจอบเบิ่งอยู่นี่ว่ามันสิลบถิ่มบ่ลบ
ปู่ก็มาจอบอยู่บ่เจ้าค่ะ
แม่น
เพิ่นเป็น
คันคันเลขออกแล้วพุ่นน่ะบัด
โอ้
เลขออกแล้วเพิ่นสิลบออก
เอาเอาเอาให้ปู่เอา
คันเลขออกแล้วสิลบ
นี่ล่ะเด้อพี่น้องมาเบิ่งสามเที่ยก็เห็นสามเที่ยหกห้า
นี่ล่ะ อาจารย์ท่องใสแล้วแวะเขามาแล้วก็มาเห็นหาหกคือกัน
อืม
ว่า
เพิ่นแวะเข้ามาเห็นกันโดยบังเอิญมื้อนั้นก็มาเห็นตัวนี้ล่ะ
แม่
ตอนที่อั่น
โดยที่บ่ได้บอกเพิ่นไว้
บ่ตอน
เพิ่นก็มาเพิ่นบ่รู้ว่าหมู่นี่อยู่นี้
แม่น เพิ่นมาเพราะเพิ่นเพิ่นมาเห็นกันอยู่นี่นะ
อ๋อ
คือมื้อนี้มาก็บ่ได้เว้าให้เจ้ตู่ฟังดีว่าเลขตัวใดอยู่นี่
เห็นตัวใดอยู่นี่ติ
บ่เคยเว้าให้เลาฟังจักเทื่อว่ามาเอาเลขอยู่นี่
มันจะมุ่น
ปอดบ่รู้
เขาเจ้าเฮ็ดจนโบสถ์แล้วเนาะ
พุ่นน่ะโบสถ์
เพิ่นได้อั่นเพิ่นนั่น
ก็ยังใครจะบ่ขึ้นไป
ได้สร้างโบสถ์
เพิ่นได้ร้อยกว่าปีแล้วนี่
หาสุด
ค่ะเอฟซี
สิเข้าสองร้อยแล้ว
เด้อค่ะเด้อ มั่นใจ
เพิ่นโดมโดน
เออ
ค่ะ
เพิ่นนั่นเทวดา
อันนี้ก็เจ้า
หก
ประจำต้น
ถากตำๆได้นี่
ห้าคักเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี
เทวดาประจำต้นเพิ่นผู้เฮ็ดเฮ็ดอยากสร้าง
มั่นใจหกห้าค่ะ
สร้างโบสถ์จนแล้วว่าซั่นค่ะ
เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างปู่ดำนี่ให้โชคให้ลาภมาก็ได้เฮ็ดจนสร้างโบสถ์หลังนั้นแล้วเด้อค่ะเด้อ
จนแล้วเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ปีนี้บ่ปู่เพิ่นสิฉลองโบสถ์
เนี่ยปีนะ
ฝังอ่า
ออกพรรษา
ค่ะออกพรรษานี่เพิ่นก็สิฉลองโบสถ์
เจ้าภาพลูกนิมิตลูกเอกแสนห้าหมื่นจ้า
ปู่ดำเพิ่นก็ สร้างโบสถ์แล้วเด้อค่ะเด้อ
ลูกบริวารลูกละสามพันสามพันบาทจ้ะ ปู่เพิ่นก็สิให้คักๆนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากฉลอง
นี่เราก็ฟันได้ตัวนี้
สร้างมาแล้วก็ฉลองบัดนี้
ฟันฟันว่าคนเอาของมาให้เสียงตัวนี้เสียงห้าหกสี่หกเขาเขาเอาขนของมาให้เอารถแล่นเขาวัดขนของมาให้สองคันข่อยเสียงตัวนี้ดิแต่ว่าข่อยมั่นใจตัวนี้ดิ
ค่ะ จ้ะ
เสี่ยงตัวห้าหกนี่บ่ปู่
ห้าหกสี่หก
สี่หกห้าหกปู่มั่นใจ
แม่น
ค่ะ
อันนี้ผู้ฝันฝันว่าเขาโยมเอาเอาของใส่รถมาให้ผู้เสี่ยงตัวนี้ล่ะเพราะว่าผู้มั่นใจอีหลีฮอดล้านเลยล่ะ
สิมา
ล้าน
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์พุ่น
ฮอดล้าน
เลยล่ะ
บ่ปู่
วันนี้แดง
โอ้ฟังปู่เว้าเด้อพี่น้อง
ป้า
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าผู้มั่นใจแล้ว
ปู่มั่นใจฮอดล้านเปอร์เซ็นต์เลยบาดนี้
แดง คืนเลยพี่น้องเอ้ยขอไปขอมาได้
มันธรรมดา
มีอีกปู่สิซื้ออีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
ปู่
พี่น้องเด้อค่ะ
ลอตเตอรี่
มีแล้วเอาอย่างเดียว
คันปู่เห็นอยู่ไสปู่สิซื้อทันทีว่าซั่น
เออ
ขอไปขอมาแดงจึ่งครึ่งเลยเด้อค่ะ
ลอตเตอรี่
เอฟ ซี เด้อตอนนี้เฮาเพิ่นสิโปรดสุดท้ายแล้ว
หกห้าดีเนาะปู่
อืม
ปู่ดำเฮาเพิ่นสิโปรดสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ
หกห้าปู่ว่าบ่ต้องกลับพุ่นน่ะ
บ่ต้องกลับ
ผู้ใดอยากมาเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตก็มาได้เด้อค่ะ
เลามั่นใจคัก
ออกพรรษาแล้วนี่เด้อค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
สี่หก
เด้อ
หกห้า
ห้าหกหกห้าสี่หกหก
ห้าหกหรือหกห้า
สี่ห้าหก
ห้าหก
โอ้ห้าหกเนาะ
บ่ต้องกลับละปู่ว่าเรามั่นใจคักหลาย
เอฟซีท่านใดเห็นเป็นตัวใด
แต่ว่าก็กันไว้
กันไว้กลับไว้นั่นล่ะ
ก็เม้นมาได้เด้อค่ะเด้อแต่ฟันธงห้าหก
อืม
เพื่อหลุด
กันพลาดค่ะท่านผู้ชมตัวตัว
กันพลาด
หกห้าค่ะเอฟ
กันเฮาก็
ซี หกห้า
อ่าลงทุนน้อย
อืม
ซื้อไว้จักใบสองใบตัวกัน
ตัวเด่นเฮาก็ลงทุน
ตัวเด่นก็หาเรียกไว้หลายๆใบ <laughs> ปู่มั่นใจคักเบิ่งดูแล้ว
พี่น้อง
เออมั่นใจครับเข้าท่าละได้แล้ว
เว้าคักเว้าแน่
เห็นตัวใด
หันหันฝันว่าญาติโยมเอา
เด้อเด้อ
ขนของมาให้เนี่ยได้แล้ว
แต่ว่าปู่แล้วฝันดีแล้วเราเสีย
ค่ะ
เชียงเบิ่งแล้ว
สี่
เขาแล้วเขาแล้ว
หกกับหกห้าเราเลยฝันน่ะฝันว่าโยมเอา
อยากปู่ว่าเขาแล้วพี่น้อง เอาฟังนำกัน
มั่นใจครับ
แล่นเอามา
ปู่มั่นใจคักแน่แล้ว
วันนี้อันแดงจึงคืงเลยค่ะ
แม่
เอา
ใส่ตัวใดแดงจึ้งๆเปิดหูเปิดตาให้แจ้ง
นี่เด้
อ
คักบัด
ขอื
ป้
ม
ไปขอมานี่
าดแม่นอีหลีแม่น
โดน
นี่
อีหลี
ไปแห้งแดง
เลขหกข้างบนค่ะเลขหกข้างบนข้างล่างเลขห้าตัวแดงๆเลยค่ะ ดูดีๆเบิ่งคักๆขันว่าสั่งกับเบิ่งทางนี้ก็ได้นี่ก็คือหกคือกันแต่ว่าหางบ่แดงแต่ว่าตัวนี้แดง
ค่ะ
เลขห้านี่แดงจึงคืงเลย ข้างบน ต่อจากเลขแปดอันนี้เลขแปดเนาะอันนี้เบิ่งเอาแต่ว่าเลขห้านี่แดงแดงเนาะแดงงามเนาะ
เอา
ค่ะ
โอ้มักเลขแบบนี้ จะได้ซื้อได้เนาะ
<laughs>
เออจัดได้จัดเลย
ยังสิจัดได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
จัดได้จัดเลย
จัดหนักจัดเต็มโลดพี่น้อง
เออ
เก็บปูว่าท่านได้ได้จักบาทเลย
ค่ะ
เอาจัดจัดจัดปู่กับมั่นใจคักฮอดล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าหก
บาดนี้ตะกี้มีแต่พ่อใหญ่ล้านเปอร์เซ็นต์บาดนี้สิมีปู่ล้านเปอร์เซ็นต์อีกแล้วเด้อพี่น้อง
ซื้อไว้แล้วสิบตัวแล้ว สิบตัวโยมซื้อถวายสิบตัว
ค่ะ
อืม
ห้าหกเลขห้าแม่แดงจึงคืงเลยเนาะ
อย่างละสิบตัว
อืม เห็นชัด
ชัดเจนชัดเจ้าเลย
เจน
เกิดจากปาดบึ้มเลยพี่น้องเอ้ย อืม หาก็เป็นหา ว่าอยากบังอยู่ตัวข้างเทิงน่ะอยากบัง
งามบ่งามเลยเนาะ
อืม
จ้างาม
งามครับที่ดี
แดงจึงคืง
บ่มีผู้ใดไปเปลี่ยนแต่แต้มเลยเด้อนั่น
<laughs>
อ๋องูค่ะงู ค่ะท่านผู้ชม
งูแลนตัดหน้าเด้อค่ะพี่น้อง
คนเพิ่นมาให้โชคให้
มาเบิ่งต้นไม้อยู่ต้น
นั่นแหละ
ขาวนะคะ
โศกโศกเด้อ
กับเห็น
เพิ่นบ่มา
ตัวเลขก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ
คุณเด้อคุณแม่นวลเห็นบ่งูคุณคุณโศกโศกแล้วค่ะเด้อ
แม่นวลบ่เห็น ใหญ่บ่ โอ้จ้ะ เอาโศกโศกโศกแล้วล่ะ โศกหมานร่ำรวยด้วยกันค่ะ โศกหมานร่ำรวยเด้อ สุภาพพรไปหันไปเห็นงูแลนตัดหน้า อยู่นั่นเด้อ
โศกใหญ่ตัวนั้น
จ้าจ้า
โศกใหญ่
อ้าวโศกไงนี่คือศาลปู่ดำเด้อค่ะพี่น้อง นี่ศาลปู่ดำ ศาลเพิ่นอยู่นี่เพิ่นสิให้โชคลูกหลาน อืม นี่แหละค่ะพี่น้องคือศาลปู่ บริเวณโบสถ์